มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
คุณตำรวจคะคือรถมันมีปัญหาค่ะมันเสีย ไม่รู้จะทำยังไงดีอะค่ะ รบกวนพี่ช่วยหน่อย
อ๋อ ค่ะ ป้า กระ ป้า ฝ้ากระจุดด่างดำ กระจุดด่างดำฝ้ากระกระกระจุดด่างดำฝ้าป้ากระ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  กระจุดด่างดำฝ้ากระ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 จุดด่างดำฝ้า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 จุดด่างดำฝ้ากระจุดด่างดำฝ้า
พี่คะ ใบหน้าพี่อะค่ะมันมีแต่ฝ้าแต่กระอะค่ะ มันกวนใจมากเลยนะคะ นี่เลยค่ะ คือหน้าผู้หญิงอย่างเราอะค่ะยิ่งออกแดดทำให้เกิดริ้วรอยจุดด่างดำเป็นฝ้าเป็นกระหมองคล้ำง่ายมากเลยค่ะพิมพ์ขอแนะนำนะคะคุณตำรวจนามูไลท์ SNAILWHITE Double Boosting Whitening Serum นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของ SNAILWHITE ค่ะที่เป็นเซรั่มและ booster อยู่ในขวดเดียวผสมคุณค่าสองคุณประโยชน์เข้าไปในขวดเดียวเลยค่ะเพื่อประสิทธิภาพในการบำรุงให้ดียิ่งขึ้นไปลดรอยจุดด่างดำฝ้ากระลดเลือนริ้วรอยสูตรสีชมพูค่ะเร่งใสคูณสองเพิ่มพลังสองเท่าค่ะประหยัดเวลาลดรอยสิวฝ้ากระหน้าใส ภายในขวดเดียวจบค่ะ ว้าว คืนความสนใจให้กลับมาอยู่กับใบหน้าคุณเหมือนเดิม หาซื้อได้ตามร้านสะดวกชั้นนำหรือช็อปสะดวกสะดวกเพียงโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สี่ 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 สี่